สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้คุณอยู่ใน ไอ ดี ที่สองของผมนะครับ อ่า วันนี้ก็รับ Ruby พี วี พี กันนะครับ นี่ครับ จบ Master สามนะครับ รับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ Ruby นะครับ ก็อันดับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ช่วงหลังๆก็จบ Master ได้ก็ดีใจแล้วนะครับ ตอนนี้ Ruby มี สองพันแปดร้อยสิบหก Ruby แล้วนะครับ อ่า ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไอ ดี สอง สายดองครับผม <laughs> เดี๋ยวไปลองเล่น พี วี พี ให้ดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวคนไทยข้ามไปก่อนนะครับ โอ้โห ทีมนี้โหดไปหรือเปล่า แม็กสิบตัวเลย หนี หนีดีกว่านะครับ เจอคนไทยอีกแล้วนะครับ ทีมนี้จัด Ranger เก้าตัวนะครับ แต่ max ทุกตัวนะครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาลองกับไทกะดีกว่าครับ เปิดหัวมา พี วี พี วันแรกก็เจอไทกะเลยนะครับ ไอ ดี สอง คือโคลัมโบรอบนี้ไม่ได้เปิดตัว Ranger เลยนะครับ เกียร์ก็ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ขอสะสม ruby ไว้เยอะๆก่อนดีกว่านะครับ พอดีผมมีไอเดียจะทำอะไรสักอย่างนะครับ อ่า แต่ยังไม่บอกตอนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ศัตรูมีตัวบินด้วยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามูล Dark Hero หรือมูลธนูนะครับ มันสามารถเก็บตัวบินได้ง่ายแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนนี้ยิงจะไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าตัวบินเมื่อก่อนหลบเก่งมากครับ แต่ปัจจุบันนี่โดนทีสองทีก็ปิวนะครับ ดูครับ ไทกะก็ยังเป็นตัวโกงอยู่นะครับ โดนยิงก็ขึ้นพลาดเรื่อยๆอยู่นะครับ ไทกะ ดูนะครับ ผมจะซูมให้ดูแต่ไทกะเลยนะครับ ธาตุไฟเจ๋งๆผมก็ยังไม่มีนะครับ ธาตุไฟของผมมีแค่มูลธนูครับ กับบาร์บีคิวนะครับ ที่ผมจัดลงนะครับ บาร์บีคิวก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับ คือผมยังไม่อยากทำ max นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะครับ เดี๋ยวขอดูสักนิดหน่อยนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะทำบาร์บีคิว max เหมือนในดีหลักก็ได้นะครับ แต่ว่ารอบแรกก็เอาชนะได้ครับ อ่า ไทกะก็สู้ไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ขึ้นมาเพชรสองแล้วนะครับ โอ้ทีมนี้ แสงมืดแม็กเยอะเลยครับข้ามดีกว่า ทีมนี้มีตัดแร่ สี่ตัวครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัดแร่สี่ตัวนี่ ทีมผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ทีมผมตัดแร่สามตัวนะครับ ก็ บาโยมินะครับ จระเข้ดุริยางนะครับ แล้วก็ใช้นาดิโกะนะครับ อ่าเป็นตัวเพิ่มแร่ด้วยนะครับเพิ่มแร่ศัตรูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ตัว damage หลักของทีมผมเลยนะครับเป็นโจนะครับ ธาตุไม้นะครับ คือก็ยังยิงแม่นอยู่นะครับยิงกลุ่มหลังนะครับโจดูครับ โอ้ศัตรูมีตัวบินด้วยนะครับ โดนขี้ไปหนึ่งทีครับตัวบิน โอ้ดูท่าไม่ไหวครับขอพัดดีกว่านะครับ คือหลังจากที่ผมปั้นบาวโยมิแม็กนะครับก็ ส่วนใหญ่ พี วี พี ก็จะจบลีก Master แล้วนะครับคือ เอาชนะศัตรูได้ง่ายครับเพราะว่าบาร์บีคิวมันโหดนะครับอ่า คือบาร์บีคิวกับโคนี่อามานี่เป็นตัวโกงมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมว่า คือเสียดายที่ ไอ ดี สองผมเปิดไม่ได้โคนี่อามานะครับ ถ้าได้มานี่ทีมโหดแน่นอนนะครับ นี่ครับลีก เพชรสามเพชรสองนี่ก็เล่นสบายนะครับหาทีมตีได้ง่ายนะครับ นี่ครับ โคนี่อามาเทเลสึแม็กครับหนีดีกว่าครับถ้าเจอครับ โอ้โหทีมนี้ มีไทกะมีโจครับมีคิริวครับไม่สู้ครับ คนไทยก็ข้ามไปก่อนนะครับ เจอคนไทยอีกแล้วครับ อ่ามาลองกับทีมนี้ดีกว่านะครับ มีมิลิมด้วยนะครับเป็น Ranger ตัวใหม่ของเดือนนี้นะครับ เอาผมลืมดูครับว่าศัตรูมีตัวบินหรือเปล่านะครับผมใช้ทีมนี้ลงมาเลยนะครับ มิลิมนะครับเป็นตัวที่ตีหนักมากนะครับโอ้โหเป็นธาตุไฟที่แบบ damage หนักมากนะครับ ใครมีปั้นมาใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ โอ้ตัวบิน ศัตรูมีตัวบินครับแต่ตายง่ายมากเลยครับตัวบินศัตรู เพราะว่าเป็นเอ็ดเวิร์ดบินนะครับเอ็ดเวิร์ดบินนี่เป็นธาตุไม้นะครับแพ้ทางมูลธนูธาตุไฟของผมอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ มิลิม กับ เจ้าสลามนะครับสองตัวนี้ ในรอบนี้นะครับใครเปิดได้นี่ปั้น max ได้เลยนะครับ สองตัวนี้โหดจริงๆนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าแอบโหดนะครับคือโซเอนะครับ damage กลุ่มหลังจะคล้ายๆโจนะครับโซเอ คือผมเห็นหลายคนนำมารีวิวนะครับโอ้โห โหดใช้ได้เลยนะครับโซเอ คือถ้าอยู่กับทีมที่ ทีมรอบข้างดีๆนะครับคือ Ranger โหดแน่นอนนะครับ เสริมทีมได้ดีแน่นอนนะครับโซเอ แต่เบนนี่มารุนี่ผมยังไม่เคยเห็น ใครเอามารีวิวนะครับคือเห็นอยู่นะครับแต่มัน ก็ไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบอยู่สามตัวนะครับ นี่เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับอ่าอย่าดราม่ากันนะครับ <laughs> เจอ combo ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อย buff นะครับ combo นี้ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ คือใจจริงรอบนี้ผมอยากเปิดเกียร์มากเลยนะครับ แต่เห็นหลายๆคนเปิดแล้วก็ <laughs> เกลือกันเยอะ ก็เลย หักห้ามใจไว้ดีกว่านะครับ รอไปเปิดเกียร์ฮาโลวีน เกียร์คริสต์มาสดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีหรือเปล่านะครับฮาโลวีนหรือคริสต์มาส โอ้โหติดโคนี่นักเรียนครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวชนที่ใช้ได้นะครับใครมีก็ปั้นเอามาเล่นได้เลยนะครับ คือผมแนะนำเป็นร่าง hyper ด้วยนะครับคนนี้นักเรียน ความสามารถ hyper ในการพายุครับสุดยอดครับตัวนี้ ถ้าไม่เจอไทกะ ผมมองว่าตัวนี้ถึกมากๆนะครับ แต่การมาของไทกะนี่ทำให้ Ranger ธาตุน้ำหลายตัวนี่ หลุดทีมได้เลยนะครับคือไทกะยิงทีเดียวนี่ปิวหมดนะครับ อ่ะมาเล่นรอบสุดท้ายกันดีกว่านะครับ โอ้ตัวบินแม็กไม่เอาครับ ทีมนี้ครับ โคนี่อามาเทเลสึแม็กครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ คือมันโหดจริงๆนะครับโคนี่อามาเทเลสึกับบาวโยมินี่ครับ ไม่มีตัวบินนะครับ เดี๋ยวขอมาเช็คก่อนครับ เราจะได้จัดทีมถูกนะครับ คือทีมที่ไม่มีการบินก็จะเป็นดาวินชีนะครับ อ่า ผมจะเอาดาวินชีมาเล่นนะครับ แทนมูนดาร์คฮีโร่นะครับ ดาวินชีก็ยังใช้งานดีนะครับ คือถ้ามีเกียร์ให้มัน ลดแร่หรือหลบเก่งๆหน่อยนะครับ ไม่ให้ตายง่ายนะครับ ผมมองว่ายังใช้งานดีนะครับ ดาวินชีนี่เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับ ก็ตายง่ายอยู่แล้วนะครับ ทั้งสายทั้งธาตุนะครับ โดนไทกะยิงทีสองทีก็ไปแล้วครับ คือหลีกสูงๆนะครับ ธาตุน้ำจะเสียเปรียบมากเลยนะครับ แต่ถ้าหลีกล่างๆก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นธาตุน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ ติดโคนี่นักเรียนนะครับ โอ้โห รอบนี้ เจอของหนักครับ คือขนาดมันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ โคนี่อามาเทเลสึนี่ ก็ยังถึกอยู่นะครับ ยังเก่งยังปวดมากเลยครับตัวนี้ ผมก็ได้แต่รอนะครับ อยากให้ตัวเกมเอามาขายมากๆเลยนะครับ โคนี่อามาเทเลสึ ผมจะเปิดเลยนะครับ ถ้าเจอครับ จะเอามายืนคู่กับบาวโยมิครับ ก็ มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ดองรูบี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ ไอ ดี สองนะครับ ครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ